Hola, Miami! I've arrived in Miami. This is very exciting. I'm just about to head out now, and I'll be seeing a lot of the Thais that are waiting.
โอเค
And this is very exciting. I feel very grateful and blessed to be here, and I cannot believe I made it. It was such a long journey, but it wasn't too bad, you know. But thank you to Turkish Airlines for the
สวย
very comfortable travels. And,
ขอภาษาไทย
huh?
ขอภาษาไทยด้วยทักทายคน ด้วย
Hi, hi everyone for tuning in and watching. Whether you're Thai or international fans, I want to say hi. Um, สวัสดีทุกคนนะคะ อยู่กับอแมนด้า นี่ก็เป็นลุคลงเครื่องค่ะ เป็นยังไงคะเหมาะกับ
โอ้สวยมาก
เหมาะกับคิวไมอามี่ไหมแบบสีสาวแซ่บนะคะ
โอเค
อืม
ไปเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกัน
ค่ะ ไปข้างนอกกันค่ะ
จ้ะ
กองทัพกระเป๋าเราเยอะมากเลยนะคะ
ไปไปค่ะทุกคนไปค่ะเรามาดูว่าวันนี้มีคนมารอรับน้องเยอะแค่ไหนนะคะทุกคนตื่นเต้นมากสี่พันคนแล้วห้าพันคนค่ะนะอ่ะรอแม่ด้วยรอแม่อย่าทิ้งแม่ค่ะปังมากเดี๋ยวสักครู่นะคะทุกคนสวยไหมน้องสวยมากโอ้ยมีคนมารอรับด้วย
อันต้องรอแม่ใช่ไหม
นะคะ รอแม่ก่อนนะโอเคทักทายแฟนก่อนเป็นไงบ้างคะ
สวัสดีค่ะ สบายดีค่ะ
เรียวมากน่ารัก
ค่ะ
โอเคหกพันแล้วรักอแมนด้าค่ะสู้ๆกดแชร์กดไลค์ก่อนเร็วใครไม่กดแชร์เดี๋ยวปิดไลฟ์นะจ๊ะใครไม่กดแชร์ปิดไลฟ์นะจ๊ะมาสวยมากโอเคอแมนด้า
ขอบคุณที่เข้ามาทุกคนนะคะ
I love you ประทับจิตมาก Good morning ค่ะ Enjoy your day Hello from โอเคไปหกอ่ะแม่แม่ไปหกพันแล้วได้มาเลยค่ะสวัสดีค่ะ
Welcome ค่ะเด็กๆ
ขอบคุณค่ะ
ไปเลยเดินทางไกลเลยเอาไม่ได้เป็นแฟนหรอเร็วเอาไม่ได้นี่แล้วเย้ เหนื่อยไหม
ไม่โอเคค่ะ
โอเคเนาะ
ได้โอเค
มันจะเหนื่อยหน่อยนะ
ใช่ใช่
จะเหนื่อยอ่ะป้าป้าป้า
ไปไปกัน ทุกคนวันนี้น้องเปรี้ยวมากนะคะ มาในชุดของ ดี วี เอฟ นะคะ วันนี้ก็ อ่ะแม่ แม่บอกตรงไทยสะบัดสวัยมาก
สวัสดีทุกคนค่ะ
โอ้ย สวัสดีค่ะ แม่แม่เดินได้ไหม เดี๋ยวแป๊บแป๊บนึง แม่เดินมา สวัสดีค่ะ โอ้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะปุ้ย
โอ้ย ทุกคนถ่ายรูปอ่ะถ่ายรูปกันเรามองกล้องนะคะ สวยมาก
ได้ลูก
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกหัวใจ ปังมาก
อันนี้ก็คือพี่ๆที่อยู่ที่ไมอามี่นะคะ
ใช่ค่ะ
มาต้อนรับนะคะ
ได้ค่ะแม่ค่ะเชิญรับดอกไม้ ขอขอบคุณค่ะทุกคน
น่ารักมากเลยค่ะแต่ละท่าน
ภาพไม่ชัดจริงเหรอ
ขอบคุณมากค่ะ
พี่นาค่ะ ปังมากอู้สวยงาม เขาบอกว่าภาพไม่ค่อยชัด
ใช่ใช่
เป็นไรเนี่ยอาจจะเป็นที่ ไม่ต่างกันทำไม
พี่ปุ้ยยังไม่ดี
งงมาก แล้วนางเกิดลมไม่ใช่
โอเคมองกล้องนี้นะครับ ทุกคนมองกล้องนี้นะครับ
งงมาก
ทุกคนมองกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสาม
ทำไง
โอเคครับ
เออเดี๋ยวค่อยลงนะ แตกมากเลยแม่
ไม่ได้นอนมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและอีกสามชั่วโมงสุด
โอเค เพิ่งมาถึงไมอามี่นะคะทุกคน เดี๋ยวรอไลฟ์วันต่อไปอีกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาน้องไปพักผ่อนที่โรงแรมนะคะ
อืม
นะคะทุกคนอ่ะ โอเค เดี๋ยวจะพาน้องเข้าโรงแรมนะคะ แล้วเดี๋ยวที่โรงแรมถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะไลฟ์ต่อให้ดูนะคะทุกคน ยังไงฝากเป็นกำลังใจและเชียร์น้องไปตลอดจบการแข่งขันด้วยนะคะทุกคน สวัสดีนะคะ
ฟิน